สำหรับการเผยแพร่ข่าวสำคัญนี้กองบัญชาการกองทัพบก บกทบ.พลตรีวินไทย สุวารีโฆษกกองทัพบกพร้อมกับการเผยแพร่ข่าวสำคัญเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพลทหารราเชนทหารกองประจำการผลัด2 68 ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำของห้องขังกองรักษาการซึ่งเป็นหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ หน่วยฝึกกรมรบพิเศษที่ 4 กรมรบพิเศษที่ 4 จังหวัดพิษณุโลกที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ 9:10 น.กองทัพบกได้รับรายงานเหตุพลทหารราเชนที่มีประวัติการรักษาอาการจิตเวชจากโรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่และมีประวัติการใช้สารเสพติดมาก่อน หารับราชการเป็นทหารกองประจำการทำให้หน่วย ต้องดำเนินการส่งต่อประวัติการรักษามายังโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชเพื่อให้แพทย์ดูแลและติดตามอาการอย่างต่อเนื่องตามระบบทั้งนี้ยังพบว่าผู้เสียชีวิตมีประวัติการใช้สารเสพติดมาก่อนเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการหน่วยได้ดูแลอย่างใกล้ชิด และได้พาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชจังหวัดพิษณุโลกครั้งแรกเมื่อ 4 พฤศจิกายน 68 และตามนัดครั้งที่ 2 เมื่อ 10 พฤศจิกายน 68 ซึ่งในระหว่างรอพบแพทย์ในวันดังกล่าวพลทหารราเชนได้หลบหนีออกจากโรงพยาบาลและขโมยรถจักรยานยนต์ของประชาชนในบริเวณใกล้เคียงขับออกไปภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามตัวและควบคุมไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาโดยขณะนั้นอยู่ในลักษณะอาการมึนเมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานให้หน่วยฝึกนำตัวกลับมายังต้นสังกัดซึ่งเดินทางถึงหน่วยเวลาประมาณ 22 นาฬิกาเนื่องจากผู้เสียชีวิตยังคงอยู่ในสภาพมึนเมาหน่วยจึงได้ควบคุมตัวไว้ที่ห้องควบคุมณกองรักษาการของหน่วยในช่วงเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 พลทหารราเชนได้ขออนุญาตเข้าห้องน้ำต่อมาผู้ควบคุมสังเกตว่าใช้เวลานานผิดปกติจึงเข้าไปตรวจ สอบพบว่าได้ผูกคอเสียชีวิตภายในห้องน้ำของห้องขังกองรักษาการโดยไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายร่างกายเหตุเกิดเวลาประมาณ 9:10 น.หน่วยได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและประสานโรงพยาบาลวังทองเข้าดำเนินการชันสูตรพลิกศพตามขั้นตอนทางกฎหมายพร้อมแจ้งให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทราบเหตุการณ์โดยทันทีปัจจุบันศพผู้เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตหน่วยต้นสังกัดอยู่ระหว่างการสอบถามรายละเอียดเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียด หากพบว่ามีประเด็น ใดที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องจะต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายกองทัพบกขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต และได้มอบหมายให้หน่วยต้นสังกัดดูแลและให้การช่วยเหลือครอบครัวในทุกด้านพร้อมยืนยันว่าในปัจจุบันกองทัพบกถือว่ากำลังพลทุกคนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวที่ต้องให้ความสำคัญในการเอาใจใส่ดูแลให้ดีที่สุดตามนโยบายและแนวทางที่ผู้บัญชาการทหารบกได้กำหนดไว้